สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาคำนวณหาเลขบนกันนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะการคำนวณหาเลขตัวบน ก็ทำเอาไว้ทั้งหมด4สูตรด้วยกัน ก็มีสูตรที่2นะครับแล้วก็สูตรที่3สูตรที่4แล้วก็สูตรที่5นะครับ2ตัวมา1ตัวบน ก็ปรากฏว่า สูตรที่2นะครับสูตรที่2ไม่เข้านะครับสูตรที่2ไม่เข้าออก159ส่วนสูตรที่3นะครับสูตรที่3ก็เข้า9นะแล้วสูตรที่4ก็เข้า5ส่วนสูตรที่5พลาดไปนะครับเพราะฉะนั้น4สูตรพลาดไป2ผมก็จะเอาสูตรที่เหลือ สูตรที่เข้ามาทำให้เพื่อนและสมาชิกได้ดูกันต่อนะครับเอาเฉพาะสูตรที่เข้านะก็คือสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ แล้วก็จะ มา หาเลขต้องห้ามกันต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับก็ ปี 2565 ก็ประเดิมไปด้วยดีนะครับเป็นเลขต้องห้ามเลขจับคู่แล้วไม่มานะครับก็ ถือว่า โอเคแล้วก็เป็นสูตรที่ดีนะครับ สามารถใช้ได้ตลอดไปนะครับทุกๆปีก็สูตรนี้ถือว่า ก็ช่วยเพื่อนๆและสมาชิกไม่มากก็น้อยนะสำหรับสูตรเลขต้องห้ามนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะผมก็มี คำแนะนำนิดนึงนะครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โอเคครับ เดี๋ยวถ้าจบจาก ผมทำคลิปนี้เสร็จแล้วผมจะสรุป2ตัวล่างให้เลยนะครับเพราะว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็ได้ทำสูตรขึ้นมานะคิดว่ามันสูตรนี้น่าจะใช่นะครับ อย่างน้อยมันก็ ความเป็นไปได้สูงนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อจากคลิปนี้นะครับเพื่อนๆและสมาชิกครับ โอเคครับมาดู2ตัวมา1ตัวบนก่อนนะก็เป็นสูตรที่3และสูตรที่4นะครับ สำหรับ3ตัวบนที่ออกไปนะครับก็159นะครับ159 9 ก็เข้า แล้วเราก็มาดูงวดที่จะถึงนี้นะครับ ในวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ เราจะใช้ หลักร้อยนะครับ ก็คือ 7 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ แล้วก็มาบวกด้วย หลักร้อย เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ 7 บวก 1 ได้ 8 แล้วก็ไปบวกอีก 1 นะครับ ก็จะได้ 9 สำหรับสูตร 3 ก็ได้ 8 กับ 9 นะครับ 2 ตัวมา 1 ตัว มาดูสูตรที่ 4 งวดที่ผ่านมา 1 5 9 5 เข้า มาดูงวดที่จะถึงนะครับ เราจะใช้ หลักหน่วยล่างคือ 2 มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ก็คือ 9ผมก็ได้จดข้อมูลลงไปแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ2บวก9ก็ได้ 11 1 ไปบวกกับอีก 1 นะครับ ก็จะได้ 2 สูตรที่ 4 ได้ 1 กับ 2 นะครับ ก็ 2 ตัวมา 1 ตัวก็เป็น 2 สูตรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก็ พิจารณากันเองนะครับ พยายามดู หลายๆที่หลายๆทางนะครับ พยายามดูข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกันความน่าจะเป็นไปได้นะครับ แนวทางว่ามันจะเป็นว่ามันจะมาไหมนะครับ โอเคครับ มาดูสูตร ที่เป็นพระเอกของเราในแต่ละงวดแต่ละงวดนะครับสำหรับเลขต้องห้าม 2 ตัวบนนะครับ ปีพ.ศ. 2565 นะครับ ก็ประเดิมไปได้สวยเลยนะครับ มาดูเลขต้องห้าม 2 ตัวบนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ 3 ตัวบน 159 นะครับ 2 ตัวบนก็คือ 59 เลขต้องห้ามคือ 5678 เห็นไหมครับ 5 ใน 4 ตัวนี้นะครับ จับคู่กันแล้วไม่มา 56 57 58 เห็นไหมครับ มันก็ไม่มานะ มันก็ไป จับกับ 9 นะครับ ก็ได้ 59 นะครับ สำหรับสมาชิกเก่าคงไม่ต้องอธิบายกันมากแล้วนะครับ ผมต้องขออนุญาต สมาชิกเก่านิดนึงนะครับ อธิบายให้สมาชิกใหม่ นิดนึงนะครับ เลขต้องห้ามก็คือเลขที่จับคู่กันแล้วไม่มานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นเลขเด่นที่มานะครับ เพียงแต่ว่าบังเอิญเข้ามานะครับ แต่ก็มาเกือบตลอดเลยนะ จากการที่สังเกตนะครับ แล้วงวดนี้มันก็ มาโดยที่ เราไม่ได้ทำเลขเด่นนะครับ แต่มันมาเองนะ เห็นไหมครับ ปีหนึ่งก็จะพลาด ไปประมาณ 2 ครั้งนะครับ อยู่ประมาณนั้นนะ2ครั้งทุกๆปีนะครับ แต่ก็ดูๆแล้วไม่น่าจะเกิน3นะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะ ถ้าเราจะซื้อ 4 ตัวนี้เราก็อาจจะซื้อน้อยหน่อยนะครับ จาก 100% ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือ 50% นะครับ แล้วก็ อาจ ก็เอาไปจับกับตัวอื่นนะครับ เอาไปจับกับตัวอื่น แทนที่เราจะจับในนี้นะครับ ใน 4 ตัวนะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับ งวดที่จะถึงนะครับ ใน วันอังคารนะครับ ในวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขต้องห้าม 2 ตัวบนนะครับ คือ 4 5 8 9 นะครับ 4 ตัวนี้จับคู่กันแล้วจะต้องไม่มานะครับ คือจับคู่กันแล้วไม่มานะครับ คลิปต่อไปผมจะสรุป 2 ตัวล่างให้นะครับ เพราะผมได้คิดคำนวณเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลงต่อจากคลิปนี้ให้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ